วันนี้จะมาแชร์วิธีการเก็บเนยและครีมชีสนะคะ เวลาเราได้เนยมา ถ้าเป็นก้อนใหญ่ๆเนี่ย เราก็จะมาตัดแบ่งเป็นขนาดตามที่เราใช้ประจำนะคะ อย่างในรูปก็ตัดประมาณหนึ่งร้อยกรัมค่ะ เราก็จะตัดนะคะเป็นก้อนๆ เพราะว่าเวลาเราจะเอาออกมาใช้เนี่ยจะได้หยิบออกมาใช้ทีละก้อน แล้วพอเราตัดเสร็จนะคะ เราก็จะห่อด้วยกระดาษไขนะคะ ทีละก้อนเลย แล้วก็ใส่ลงในกล่องทัปเปอร์แวร์ที่ปิดมิดชิด วิธีนี้จะทำให้เราเก็บเนยได้นานขึ้นนะคะ โดยปกติเนยถ้ายังไม่ได้เปิดใช้เนี่ย เนยเค็มจะอยู่ได้ประมาณหนึ่งปี เนยจืดจะอยู่ได้ประมาณหกเดือนค่ะ แต่ถ้าเราแกะใช้แล้วนะคะ นำมาตัดแบ่งแบบนี้จะทำให้ยืดอายุเนยนะคะ ได้นานยิ่งขึ้น แล้วก็ลดการขึ้นราได้ค่ะ ส่วนตัวครีมชีสนะคะ อันนี้ก็เป็นครีมชีสที่เราเหลือใช้จากการทำขนมนะคะ เราก็จะทำเหมือนกันก็คือตัดแบ่งนะคะ เป็นขนาดตามที่เราใช้ประจำนะคะ แล้วเราก็จะนำใส่ถุงซิปล็อกนะคะ แล้วก็ปิดให้สนิทนะคะ เอาอากาศออกให้หมด เสร็จปุ๊บเราก็จะนำกลับไปใส่ในกล่องเดิมของเขาก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่ในกล่องทัปเปอร์แวร์เหมือนกับเนยก็ได้ค่ะ แล้วเราก็จะปิดฝานะคะแพ็คให้สนิท เอาเข้าตู้เย็นค่ะ วิธีนี้ก็จะช่วยลดการขึ้นราได้เหมือนกันค่ะ